สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 487 คลิปนี้พบกับโคตรมวยแห่งสยาม ตำนานที่ยังมีลมหายใจ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับมานเย จอซัว นักชกชาวเมียนมาหรือพม่านั่นแหละ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2567 หรือ 2024 ในศึกไทยไฟท์คาดเชือกปลวกแดง แต่สำหรับแสนชัยกติกามวยไทยซุปเปอร์ไฟท์แบบสวมนวมก็แล้วกัน ในพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัม กำหนด 3 ยกยกละ 3 นาที อีกเช่นเคยในท้ายคลิปผมก็จะมีคู่แถมระหว่างแสนชัยกับมูฮัมหมัดบากี นักชกชาวอิหร่าน เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ในศึกไทยไฟท์คาดเชือกพิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ผมจะตัดมาในยกท้ายๆพอเป็นยากระใสหากอยากจะดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูที่ EP 476 ของช่องนี้แหละครับ เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทยและไทยอีสานหรือไทยน้อย พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสระลา
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม โคตรมวยแห่งสยาม ประเทศไทย
จากเด็กน้อยแดนอีสานออกจากบ้านมาต่อยมวย ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เพราะมวยเป็นแรงใจ ได้รับการฝึกฝนสู้อดทนทั้งกายใจ สมญานามว่าแสนชัย คือเด็กไทยหัวใจมวย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ฟังเสียงพินแคนจากดินแดนท้องถิ่นอีสานฝากไว้เป็นตำนานขอฝากไว้เป็นตำนานให้เขารู้กันนี่คือมวยไทยดังก้องไปแดนไกลไม่สิ้นใครได้ยินเขาต้องสยบเมื่อได้พบกับมวยไทย โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอายสิตามใจเจ้าไปนำสิได้บอสิได้บอสิไปถามจอจอคือบอละที่ว่าจังใดอายมีใจหักมันความฝันอายซ้ำนี้แสนใช่นี้แต่ใจโปรดรับไว้แน่เด้อนางเด้อเด้อเด้อแน่เด้อนางเด้อ
ขออนุญาตบาดคำมิรักแฟนมวยนะครับ อาจารย์สนองอวบอิ่มกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีโจ๊ะโจ๊ะกันทั้งนอกเวทีและในเวที พอเป็นยากระใสสำหรับแสนชัยเองแหมถ้าขาดเพลงนี้ไปก็ ถือว่า ขาดรสชาติเหมือน ไม่ใส่ผงชูรสว่างั้นเถอะ เอาว่ากันไป รออะไร ประวัติไงประวัติ เรามาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยมานเยจอส่วน นักชกชาวเมียนมาหรือพม่านั่นแหละ อายุ 28 ปี น้ำหนัก 68 กิโลกรัม สูง 172 เซนติเมตร ชกมา 58 ครั้งชนะ 39 แพ้ 17 เสมอ หาได้มีไหม ส่วนแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมอายุ 43 ปี น้ำหนัก 68 กิโลกรัมเท่ากันสูง 163 เซนติเมตรชกมา 385 ครั้ง ชนะ 333 แพ้ 50 เสมอ 2 แสนชัยเป็นชาวมหาสารคาม มีคำขวัญอยู่ว่าพุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานครนะ เสร็จแล้วก็ย่างสามคมเข้าสู่มุมทันที เป็นอย่างไร แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเรียกทั้งคู่มาตกลงกติกาโน่นนี่นั่นไปเข้ามุม <laughs> โปรดสังเกตครับ ใครลองทายสิว่าพี่ชายหรือน้องชายของแสนชัยสำเนาถูกต้องแต่หัวสิหัวแสนชัยก็คิ้วต่ำไปนิดนึงแต่คนนี้สิโอ้โหไม่น่าเชื่อว่านี่คือคุณพ่อ ของแสนชัยนั่นเองแม่โดยเฉพาะ มุมปากนี่เหมือนกันเลยสำเนาถูกต้องครับเอ้ากรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์สนองอวบอิ่มเรียกทั้งคู่ขอเด้งสักหน่อย ยกแรกแหกหมานสับมือชกตัวตึงแห่งพม่าหรือเมียนมา <laughs> เป็นยังไง ดูสิว่าครั้งหนึ่งได้ต่อยกับพี่แสนชัยเป็นสิ่งที่ต้องจารึกไว้ในชีวิตและประวัติของตัวเองถีบหน้าไปก่อนเป็นยังไง จอชัวจอซัวอ้าวเป็นยังไงเรียกจอซัวกันแล้วกัน โอ้ยซ้ายเป็นยังไงแสนชัยซ้ายอยู่แล้วมวยซ้ายเราอ้าวกางเกงดำครับแสนชัยเวิร์ดไป ไม่เป็นไรพยักหน้าเดินเข้าหา จอซัว แต่โอ้กะโดนที ชกต่อ เป็นอย่างไรครั้งหนึ่งในชีวิตใครก็อยากจะต่อยเขาบอกว่าตัวตึงเลยแหละชาวพม่าดูหน้าตาสิครับหัวคิ้วเนี่ยปูดปูดเขาเรียกว่าตาอุบอุบแบบเนี้ยโอ้ยดื้อดื้อนักดื้อนักเหรอเอาโอ้ศอกศอก เป็นยังไง ไม่ว่ากันขยับเข้าหาอีกเหมือนเคยแสนชัย รอจังหวะอยู่ อุดรเตะไม่เป็นไร เตะไปก่อนเถียเตะล่างเคลียร์เบาๆปักปักเข้าไปเป็นยังไงศอกโอ้โหขุดศอก เดินเข้าไปตัวตึงแห่งพม่า โอ้ยเฮ้ยมีส่งยิ้มใครใครอยู่นอกเวทีวันนี้แฟนมาด้วยนะแสนชัยมาเชียร์ <laughs> มีการส่งยิ้ม โอ้โห เป็นยังไง เอาไม่เป็นไรเสียบเข่าโอ้โหแลกกับหมัด แลกศอก โอ้ศอก โอ้แลบลิ้นแลบลิ้นเหรอแลบลิ้นใส่เอาละเว้ยมีการใช้จิตวิทยา <laughs> แลบลิ้นใส่แสนชัย เกิดจากหัวจั่วไว้ว่าเหตุเกิดที่ลิ้นนี่เองเป็นยังไงลิ้นเหรอหลอกเหรอ จะไม่เป็นลิงหลอกเจ้าเหรอแสนชัย พอภาพเมื่อกี้แสนชัยหันหลังให้ก็น่าจะแลบลิ้นใส่เหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าเอ้ยเห็นไหมเป็นไงนับไหมเอาลุกเร็วไม่เป็นไรเอ้ยแลบลิ้น <laughs> สู้ อาจารย์ไม่นับไม่เป็นไรเอาให้โอกาสนักมวยเป็นยังไง ลิ้นนี้มีปัญหามากเหรอแลบลิ้นใส่ก่อนนะ <laughs> ยั่วยั่วมีการเกิดยั่วสงครามจิตวิทยาครับหน่อยขยับก็หาเตะขวาเข้าไปแสนชัยเยอะๆล็อกคอตีเข่าเสียบเข่าศอกเข้าไปอีกเข่าศอกเข้าไปอีกเตะเข้าไป <laughs> แนบลิ้นดีนัก <laughs> กรรมการยุติการชกทันทีอาจารย์สนองอวบอิ่มโอ้โหตาลอยอ่ะ ตาลอยครับตาลอย <laughs> แสนชัยว่าไงเชือด <laughs> เชือดไก่ให้ลิงดูโอ้โห มาขอโทษขออภัยอายุมากกว่าก็ไม่เป็นไรนี่คือศิลปะมวยไทยที่มี การเคารพในแม่ไม้ศิลปะมวยไทยอภัยกัน โอ้โหสุดยอดน้ำใจนะครับ เป็นรุ่นพี่อายุมากกว่าตั้ง15 ปีอ่ะ แถมเตี้ยกว่าอีก9 เซนอ่ะ ยังเคารพลูกน้องอ่ะรุ่นน้องได้อ้าวเป็นยังไง ผู้ชี้ขาดบนเวที อาจารย์ จิรศักดิ์นี่ไงที่มาของ <laughs> ลิ้นมีปัญหาเหรอ <laughs> ทีมหน้าก่อน <laughs> พี่จะสอนสั่ง ปักเข้าไปนี่ดอกแรกมั้งนี่ โอ้ย หงปีกหัก กองอาญะ ก้นกระแทกพื้นลุกขึ้นเร็ว จะนับอยู่แล้วนะ ถ้าลุกขึ้นช้ากว่านี้ นี่ แลบลิ้นเหรอ เสียบเข่าไปอีกจุกไหมเนี่ย โอ้โห ขี้หักใน โอ้ยคางย้ายเลยอ่ะ ยังไม่พอตาลอยอยู่เปี้ยงเข้าไปดอกนี้ครับพี่น้อง โอ้โหก้นขี่ทางเขาเรียกว่าก้นขี่ทางเลยเนี่ย ไม่มีอะไรรองรับก้นเลยล่ะปักเข้าไปเสียบเข้าไปก่อน โอ้ดอกแรกก็ดอกสองตาม แต่ดอกสามนี่ให้เข้าไป ในฐานะแลบลิ้นใจชัยแสนชัยก่อน <laughs> ปักเข้าไป คงเข็ดไปอีกนานครับงานนี้ โอ้โหหัวฟาดพื้น กรรมการรองไม่ทัน บอกว่าเชือด <laughs> เพราะลิ้นนี่เองพะนะ <laughs> นั่นกำลังใจอยู่ตรงนี้ หันมาที่ไหนนึกว่าใคร แฟนแสนชัยก็ไปเคลียร์อยู่ข้างเวทีนั่นเองเอาละ สะใจแฟนมวยไปทั้งสนามครับ คงไม่มีปัญหาแล้วสำหรับกรรมการอ้าวคุณเดียวคุณเป๊ก
ครับเราก็ต้องประกาศคู่สุดท้ายหน่อยแล้วกันนะครับ และผู้ชนะนะครับ The winner is แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยเย้
ไม่มีปัญหาพี่แสนชัยไปหนีเนี่ยไปหนีมาหนีเดี๋ยวคนกรรมการ ขอถ่ายรูปหน่อยจักหน้อยพะนะ <laughs> สงสัยให้ทีมงานถ่ายรูปเป็นที่จารึกระลึกว่างั้นเถอะโอ้โหสุดยอดแสนชัยอ้าว คู่แถมของรายการเจอกับมูฮัมหมัดบากีใน วันที่เท่าไหร่ผมบอกไปแล้วนั่นเอง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเชิญสลาลา เอายกสุดท้ายแล้วได้บัดนี้เอาตั้งใจชกสูพนว่า เอาโอ้ยยังเข้าไปหาสันติบาทนี่ ยังคือเก่าแล้วสั่นก็ไม่เนาะ เนาะเข้าไปยานี่โดนเตะ พี่แสนชัยยับก็หา กระโดดกระโยกกระโยกเข้ามาเตะโมฮัมหมัดเดี๋ยวก็โดนหมัดดอกพอสั้น โอ้ยโดนหมัดอีหลีพี่แสนชัยโดนหมัดมูฮัมหมัดหักเหลี่ยมพุดอ่ะซิดเขา บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้ปากเกียรติสิรถ ยับเข้าหาหลอกแล้วสิมาไม่ได้โอ้ยวันที่เตะมาตี หักเหลี่ยมอีกกองง้อเงาะเว้ยคุบ มันตั้งหลักบ่ทันว่าจะไปขอโทษขออภัย บ่ได้ซ้ำได้เติมดอกครับสุภาพบุรุษขาบ่หลุดดอกครับนี่ ยางก็หาอีกเคลียร์ลังเฮ้ยสิเสียหลักสัตว์ตัวเตะบนบุเหรอพี่แสนชัยว่าจังไดนั่นล็อก ตีเขา โอ้ แย่เขามุมบึบไปหนึ่งโอ้ยเอาอีกแล้ว ยนอมันเป็นจัง
Phenomenal teep.
About to say, there's a smile on the face of Saenchai.
ซี่นอเนี่ย อายเด้บัดนี้ว่า ซั่น
I feel like he's got him right now, if you know what I'm saying.
ผ้าเกียรติมันสิหลุด เอาทิ่มซะ ซั่น
Oh, you got to love that timing though from Saenchai.
ย่างก็หาอีก
Mohammed trying to move forward and
ว่าจังไดเตะขาห้ามจับขาเตะ
the teep.
เอาย่างก็ไปอีกบัด พี่แสนชัยโอ้โห
Get to the gas tank. Oh, and again,
โอ้ มาถีบแห้งแท้
see, it's hurt. His body's in pain right now.
ขี่หักในได้ ป่าโต้ป่าโต้ขี่กระตือกลบบ่ทันพุ่นเลยไหมเอา
Another right hook that he walks into. Well, he started so well,
เป็นจัง ไดบาดเนี่ย
did Mohamed Barji, but he's just slowing down.
เอา ซอกสัวปะนะ เอา
You know what we say week in and week out on Thai Fight League especially, we keep saying
กะอู้ เวลาอยู่กับผาเกียรตินี่ล่ะ ลวดไล่ นัก
why some fights like to start off slowly.
เตะมันก็ได้ ไป จังได
There's a reason why, because people do get tired.
ย่างก็หาอีกบังซะ
They're well-conditioned athletes, but they're all human at the end of the day.
ถีบบัง หันจะได้ เอา ว่าจังไดล็อกก่อนหักโอ้หักเรียมบ่ทันใดอาจารย์ยง ยุทธ
Taking a lot of punishment to the body, it seems.
ฮะ ตี ตี รถตีรถ
I think he's bothering him and
บ่ต้องไปห่วงมันห่วง
shouldn't.
หยังกับผาเกียรตินี่แหมหมอนี่แหมว่าซั่นว่า
Get on with it.
Exactly. Wait for the referee to stop the fight.
อย่าจับเสือกยัง ว่า
Holding onto the rope.
ปาด โทกระเด็นกระดอน
Try to teep Saenchai away.
ไป ว่าจังได
We haven't seen no cartwheel kick tonight.
ว่าจังไดบัดนี้
No, <laughs> I don't
บ่ว่าจังไดดอก คุณคำปอย
think we'll be seeing a cartwheel kick.
เอาเหยาะเหยาะใกล้สิหมดยกแล้วเด้บัดนี้เตะซั่นตัว
Yeah, he's starting to bounce now.
ใกล้แล้วตัวขยันเนี่ย
Saenchai.
ขยันเนี่ย
Oh, beautiful low kick.
เล็กสั้นขยันเตะนี่
Hurting Barji.
ยาวใหญ่แต่ไล่ผลสิมีหยังมีประโยชน์อิ
End of the third and final round
หยังว่าซั่นว่า เป็นจังไหนกะหมด
of your main event here at Thai Fight Phimai.
ยกซะตัว ครับพ่อแม่พี่น้อง
We've witnessed once again Saenchai, PK Saenchai Muay Thai Gym
โอ้ ยเนาะ เมื่อย คนภาคกับ เมื่อย
here on Thai Fight, the second time
เมื่อย รุ่นไปนำมันเถอะบ่ นอกกระสร้างหัวมันเถอะนะครับ
this month,
เนาะ
taking on a much younger opponent.
เอาเป็นหน้าที่ ของพิธีกร
But I feel like he's going to get his hand raised once again.
บนเวทีละ บัดเนี่ยผู้ขา
I feel like he did enough in rounds 2 and 3 to take it
ก็สิ หยุด ปากหยุดเว้าในเมื่อยคือกันเด้เดี๋ยวนี้
after a great start by Mohammed.
Yeah, he did well in the, but then as the fight went on, I mean, it was clearly Saenchai.
เอา slow motion เป็นตัวนี่ กระโดงข้างสันตัวบัดนี่เป็นจัง ได
Short arm right hook connected to Barji.
ถีบสัน ตัวพุ่นน่ะป๊าด โถ่
And another teep that
แต่มันงาม
floored Barji, as we saw in round number 2.
คักถีบ ลูกนี่พุ่นน่ะ เว้ยขี่หักในแล้วพ่อแม่พี่น้อง
Honestly, no one teeps better than him.
กระน้นดาก
Incredible.
ก้นขี่ทางเฮ้ยลิศดวงแตก ตัวนั้นน่ะ
Showing incredible balance as well.
ลิศดวงทวารห้วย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 จะเตะดากกูเด้อพะนะ
So strong, still at the age of 43.
กรรมการบอกว่าจะมาเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นเอาเตะบักแอวเบ้ยบ่มีหยังบัง
Midsection, which seemed to have winded Mohamed Bobby just for a moment.
พูดล่ะ จุกเนี่ยนะ โอ้นี่แหละครับศิลปะ มวยไทยเป็น
All right, boys and girls, let's not forget we're here every Sunday,
ศิลปะที่สวยงาม เมื่อชกเบื่อนั่นกันแล้ว
the 69 kilogram
ตีกันแล้วให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ
มวยของเรานะก็สอนเชิงมวยไปนะฮะไม่ทำให้หลาย
time here on Thai Fight.
ๆ คนผิดหวังนะครับ ก็ประกาศเลยแล้วกันนะครับ ครับผม และผู้ชนะในคู่นี้ the winner is แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยเย้
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ